อีกหนึ่งเรื่องครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูงานสุดอลังการนะครับผมที่สุพรรณบุรีนะฮะแต่ว่างานเนี้ย หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยงานใหญ่ระดับนี้ต้องเป็นงานของจังหวัดแน่ๆแต่เดี๋ยวให้ไปดูภาพบรรยากาศก่อนแล้วลองทายดูว่าเป็นงานอะไรครับ
อืม
เดี๋ยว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  โอ้ยไงมันไงแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย ป้าน รอส่งผมก่อน อีพออีแม่ อุ้ย
ฮะผมไม่ไหว
ป้านบ่ได้
โหด
ป้าน อุ้ยเดี๋ยวพี่น้องบ่ได้จัดฉากบ่ได้อันนี้เลย เด็ดอีกแล้วพี่น้อง ป้าน ป้าน เอา โอ้ย สามช่อง สามช่อง
เอาดีๆนะเอาดีๆเต๋ออันนี้คือ
นี่ อ้าวจริง
มีคอนเสิร์ตไผ่พงศธรกับต่ายอรทัยหรือเปล่าเอาดีๆ
อ่าคิดว่าเป็นคอนเสิร์ตงานประจำจังหวัดอะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่
ก็เข้าแถวเลยอ่ะ
อ่าไม่ใช่ครับผม
นี่ถ้าไม่มี back ถ้าไม่มี backdrop อันนี้พี่ไม่เชื่อเลยนะ
เอองานใหญ่ครับวิ
เออ โอ้โห
งานใหญ่จริงๆครับวิไม่ต้องถามเลยว่างานใหญ่แน่นะวิเอองานใหญ่จริงๆนะครับ
โอ้โห
คลิปนี้นี่ถูกโพสต์ไปใน TikTok มีคนดู เจ็ดจุดห้า ล้านครั้งนะฮะ
ครับ
งานที่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วคืองานแต่งงานพี่ งานแต่งงานนี้เนี่ยนะครับเกิดเกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณครับผมที่อำเภอเอ่อเอ่อที่บ้านหนองกระทุ่มนะฮะอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นงานแต่งของลูกนายกอบตบ้านหนองกระทุ่มจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งพ่อเป็นเจ้าเอ่อพ่อเจ้าบ่าวเนี่ยเขาลงทุนจัดงานนี้
ครับ
งานนี้เนี่ยใช้ลงทุนนะฮะเงินลงทุนหนึ่งล้านบาทมีโต๊ะจีนสามร้อยห้าสิบโต๊ะแขกร่วมงานเนี่ยบอกเลยว่าเป็นระดับพันคนนี่มันน้องๆคอนเสิร์ตชัดๆนะฮะเรา
นี่นี่อย่าอย่าใช้ว่าน้องๆคอนเสิร์ตใหญ่กว่าคอนเสิร์ตบางที่อีก ใหญ่มาก โอ้โห
ล่าสุดนี่ผมไปงาน งานวัดงานหนึ่งมาที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งมาอ่ะจริงๆถ้าเทียบระดับของความใหญ่ของงานเนี่ยงานนี้ดูจะใหญ่กว่าซะด้วยซ้ำ
ครับ
เออ
โอ้โห
ใหญ่จริงๆนี่มีสโมกโอ้โหเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินออกมามีสโมกอยู่ที่พื้นด้วยโอ้
นี่แต่โทษนะ
ครับ
หนึ่งล้านเหรอ
หนึ่งล้านไม่น่าเชื่อนะ โต๊ะจีนสามร้อยห้าสิบโต๊ะนะพี่
ผมว่าเนี่ยต้องเป็นแบบว่าเป็นไอเดียต่อไปแล้วนะหลายๆคนอยากแต่งงานดูอลังการต้องแบบนี้นะหนึ่งล้าน
เออ ฮะ หนึ่งล้านบาท
ถามถามว่าเยอะไหมก็เยอะแต่ถามว่าถ้าเกิดเทียบกับ
เออ ถ้าได้เบอร์เนี้ย
ถ้าเทียบกับราคาที่แบบว่าทำกันในเมืองอ่ะ
ครับผม
หนึ่งล้านไม่ได้เท่านี้นะ
เออเออหรือว่าเออดีนะ
เฮ้ย เฮ้ยได้ feel ได้ feel แต่พอแล้ว
ได้ feel ได้ feel
ผมเป็นคนรักเมีย
อ่าอ่า
ผมไม่มีอย่างนี้แล้ว
อ๋อโอเคไม่หมายถึงก็
ครับผม
re and
คุณศึกษาไว้ดีกว่า คุณศึกษาเพราะว่าคุณอนาคตคุณต้องต้องแต่งงานแหละอยู่ที่ว่าคุณคุณนิ่งหรือยัง
อืม ครับ อ่าใช่ อ่า ครับ มากลับมากระบวนกลับมาถามว่าผมนิ่งหรือยังเออชอบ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 ก็นิ่งอยู่ช่วงนี้นิ่งๆอยู่
ครับคุณนิ่งหรือยังคุณนิ่งหรือยังเออ เออ แค่ช่วงนี้เองเหรอ
อ่าช่วงนี้นิ่งๆช่วงนี้อ่าดีแล้วอ่าช่วงนี้อ่า
เหรอเออเออถ้าคุณนิ่งแล้วผมแนะนำให้คุณแต่งแบบนี้
อ่าโอเคดูว่าเป็นไอเดียนะฮะแต่ว่าก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับผมเนี่ยที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
เออ ใช่ใช่ใช่ มันชอบจังเลยได้บรรยากาศอ่ะ
บ้านหนองกระทุ่มอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับผมแต่ว่าจริงๆพอคลิปแชร์ออกไปเนี่ยมันก็ต้องมีคอมเมนต์ใช่ไหมฮะคอมเมนต์เขาบอกว่าโอ้โห
ครับ อืม
นี่มันไม่ใช่งานแต่งแต่ว่ามันคืองานแต่ง งานใหญ่ไหม <laughs> คือใหญ่กว่างานแต่งไง
เหมือนแต่งหลายคู่เออไม่น่าจะแต่งคู่เดียวละเออใหญ่ขนาดนี้นะ
เออ ครับผม ใหญ่มากจริงๆนะฮะ
เออเออเอออ่ะยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับผม